One, two, three.
ครับ สวัสดีครับอันนี้ก็ผมอยู่เส้นทางอุดรธานีนะครับ จะไปอำเภอจะไปขอนแก่นระหว่างทางนะครับ อันนี้ก็อยู่บริเวณอำเภอกุมภวาปีนะครับ กุมภวาปีมีอะไรดีนะครับ มีข้างทางนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีซึ่ง เป็นของที่ธรรมดาธรรมดา แต่ว่า ชาวบ้านเขาจะมาขายข้างทาง อันนั้นก็คือ อะไรรู้ไหม ข้าวหลาม ข้าวหลาม มีข้างทางเต็มเลยครับ แล้วก็ จะพูดยังไงล่ะ เป็นข้าวหลามโดยเฉพาะเป็น กระบอกแบบบางๆเนาะ บางๆแล้วก็ติแล้วก็มีสาวๆนะก็มา เชิญครับเชิญค่ะอะไรเงี้ยนะเปิดตอนนี้ฝนกำลังโปรยปลายนะครับ เนี่ย ทางนี่ครับ เนี่ยก็จะขายตามทางนะครับ วันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 65เมื่อกี้ผ่านมา เป็น10 เจ้านะครับ ตอนนี้ก็นี่ครับเห็นข้าวหลามไหมครับ bamboo sweet bamboo นะครับข้าวหลาม อันนี้น่าจะไม่มีมั้งเพราะไม่มีคนอยู่ <laughs> นะครับก็จะมี ไปเลย ตอนนี้ไม่เห็นครับ เดี๋ยว pause again three ครับ ตอนนี้ก็มีครับก็ขายข้าวหลามนะครับเนี่ย นะครับฝนจะมาฟ้าจะร้องแล้วก็ยังอยู่นะครับ หลายเจ้าฝนมาก็จะหยุดครับ ตอนนี้ ฟ้าก็แลบแป๊บๆทางขวามือผมครับ บ่ มีแถวอื่นมีขายบ่หมดละไป
นี่มื้ออื่นค่อยมาใหม่
บ่
จ้าพรุ่งนี้มาใหม่ตรงข้ามหน้าปั๊มเด้อ
แซ่บบ่ ครับแซ่บบ่
จ้า
แซ่บแซ่บอยู่ติ
พูดน่ะลูกสาวเขาขามไปเบิดแล้วเขาขามเมียบ้านแล้ว
บ่ บ่ครับครับ
จ้าอยู่นี่มีผู้สาว
ครับ ครับ <laughs> อันนี้ก็ มา ตอนนี้ก็แวะ เปิดหมดแล้วครับ อันนี้ก็เย็นแล้วครับบ่าย 3นะครับตอนนี้ก็นะครับ น่าจะทยอยเก็บแล้วครับฝนฟ้ามา ฮะ อันนี้ก็ไม่มี น่าจะเป็นกระบอกไม้ไผ่เปล่าๆนะครับ เอามาโชว์นะครับ กันพอส ครับ ตอนนี้ครับก็น่าจะมีครับ แม่ทองข้าวหลาม ข้าวดำลืมผัวครับ สมัย จักบาทจักบาท
ละร้อยค่ะ
จักบาท
ชุดละร้อยค่ะจักชุดค่ะ
บ่ ทุบให้ได้บ่
อันนี้แกะได้เลยค่ะ
กินเดี๋ยวเรากิน ข้าวเหนียวดำบ่
ผสมกันไหมค่ะ
อ๋อ
อันนี้มันแกะง่ายๆนี่
ข้าวเหนียว ง่ายบ่ตอนนี้ก็มาซื้อไปค่ะอันนี้อยู่อำเภออย่างตอนนี้
คุณพ่อบ้านค่ะ
อำเภอว่า
ขอบคุณค่ะ
อันนี้กินได้อยู่เนาะ
ค่ะกินได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับตอนนี้ ก็มาอุดหนุนข้าวหลามข้าวหลามไหน อะไรข้าวดำลืมผัว โอเคครับจะแซ่บป่ะเนาะเดี๋ยวเบิ้ง โอ้เดี๋ยวให้คนถ่ายรูปเอาให้กินนะครับโอเคครับ อ่ะดูก็แม่ครับเอาวางตรงนี้ครับข้าวหลามลืมผัวครับ ข้าวดำลืมผัว โอเคครับโอเคครับพอสครับ ตอนนี้ผู้ช่วยก็กำลัง แกะข้าวหลามให้กินนะครับ โอเคครับ ตอนนี้รสชาติเป็นไงไม่รู้ครับ โอเค ตอนนี้ก็ มีผู้ช่วยครับ The Help Assistant ข้าวหลามรสชาติเป็นไงไม่รู้ ก็บอกข้าวหลามใหม่ลืมผัวนะครับ จะลืมผัวขนาดไหน ไม่ต้องลืมผัวแล้ว ครับ รสชาติเป็นไง ข้าวเหนียวอ่อนครับ แต่ไม่ใช่ข้าวเหนียวดำนะมันเป็นข้าวเหนียวขาว เขาบอกผสมกันนะครับ ส่วนผมที่กินก็เกรงใจครับ ครับ วันนี้ก็มารีวิวของดีอำเภอกุมภวาปีนะครับ จังหวัดอะไรนะ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ข้างทางมีแต่ข้าวหลามนะครับ เอามาซื้ออุดหนุนนะครับ เศรษฐกิจไทยนะครับ ครับ ต้องอุดหนุนกันนะครับ นิดหน่อยก็ยังดีครับ ครับ สวัสดีครับ บาย